ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาท่าดิบกับเพลงแม่ค้าขายหนู ซึ่งเป็นท่าของอาจารย์นิรันดร์ จันทร์น้อยนะคะ ค่ะ มาดูกันเลยค่ะ เริ่มนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 สไลด์ไปด้านข้างค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 1 และ 2 3 และ 4 5 6 7 8 เริ่มอีกทิศหนึ่งค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 และ 2 3 และ 4 5 6 7 8 เริ่มอีกด้านหนึ่งเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 และ 2 3 และ 4 5 6 7 8 อีกด้านหนึ่งค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 และ 2 3 และ 4 5 6 7 8 ค่ะ เอาไปฝึกกันนะคะ สี่ด้านแล้วก็ไปเข้าเพลงกันเลยค่ะ
I don't care their opinion on the way we should be. None of them ever really contemplated like we did. If you're essential here, just show the real, pure and natural love. Don't stay dismayed. That was a moment to dance. I don't care their opinion on the way we should be.